มีรถถูกๆมาขาย คันละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ สองหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn ที วี อีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ เป็นนิสสัน ซันนี่ บีสิบเอ็ด ปี เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ หรือ เก้าสิบเอ็ด ไม่ไม่แน่ใจ ฮะ คันนี้แอร์เย็นมากนะครับ ดูน้ำยาแอร์ หยดติ๋งๆเลย ก็ คันนี้ แต่งออกแนวคลาสสิกนะครับ กระจกข้างย้ายไปตรงแก้มหน้านะครับ นี่ ซันนี่ บีสิบเอ็ด Thailand ด้วย เอาละครับ ภายนอกโดยรวมยังดูดีนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเปลี่ยนเป็นเครื่องหัวฉีดมานะครับ แล้วก็ ติดแก๊ส แอล พี จี ครับ ใช้ได้ระบบเดียวนะครับ คันนี้โดยรวมรถจะใช้งานได้ดีนะครับ ยางเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ตั้งขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกัน ภายในเนี่ย เอ่อ เบาะจะถูกหุ้มไปแล้วนะครับ เบาะเดิม จะมีขาดบ้างนะครับ เนื่องจากรถเก่ามากแล้ว แต่ครั้นี้ภายในรายละเอียดเส้นสายนะครับ ตรงคอนโซลตรงพวงมาลัยเนี่ยยังคงความเดิมไว้อยู่นะครับ ช่องแอร์ไม่ล้มไม่หักนะฮะ จะมีวิทยุอาจจะไม่มีนะครับ ซื้อใส่เอา เก๊ะต่างๆยังใช้การได้ดีนะครับ นี่ล็อกได้ด้วย ไม่ไม่มีไม่มีแบบขับขับไปแล้วก็หล่นลงมานะฮะ ตรงนี้ที่ใส่ของกลางครับ ที่พักแขน โอเคนะครับ คันนี้ใช้แก๊ส แอล พี จี ล้วนๆเลยนะครับ น้ำมันใช้ไม่ได้นะครับ เจ้าของเก่าไม่ใช้แล้ว จกมือหมุนนะครับ วีมไฮคูนะครับ ติดมาไม่นาน โอเค เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะครับ คันนี้รถ เอ่อ เมื่อเมื่อย้อนไป ช่วงยุคแรกๆนะครับ จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ ตอบสนองความต้องการมากสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะค่อนข้างแคบนะครับ นี่ฮะ เส้นสายรายละเอียดก็ยัง ยังคงไว้นะครับ โอเค นี่นะฮะ แผงประตูต่างๆก็ค่อนข้างสภาพดีนะครับ คันนี้ใครได้เอาไว้ใช้ก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ มีนี่นิดนึง เพราะว่าราคาแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง อาจจะเป็นราคาจักรยานของใครบางคนเลยด้วยซ้ำ คันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี เดินทางไกลได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า เปิดห้องเครื่องมานะครับ ก็จะต้องตะลึงกับเจ้าหม้อน้ำนะครับ มิเนียมนะครับ สองช่องนะครับ ตัวใหญ่ แล้วก็พัดลมเสียดใบนะครับ ตัวเบลอเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าติดพัดลมเสริมนะครับ เพื่อช่วยเป่าแผงคอยร้อนแอร์นะครับ แล้วก็เป่าน้ำไปในตัวด้วยนะฮะทำให้คันนี้เนี่ยแอร์เย็นมากเลยนะครับ แม้กระทั่งจอดรถติดไฟแดงนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรฮะตัวนี้ก็จะมีเป็นหม้อต้มนะครับ แก๊ส เป็นตัวไบโพนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่นิยมมากเลยครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าก็ยังนิยมนะครับ เขาเรียกว่าหม้อต้มไบโพ ตัวจะค่อนข้างอ้วนหน่อย แต่ต่างจากหม้อต้มแก๊สรุ่นใหม่ๆครับ ที่จะเป็นตัวค่อนข้างเล็ก แต่ยังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับพวกรถแท็กซี่ รถหน้าตาก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว หม้อน้ำชุดนี้นี่คิดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ พันได้ครับ เพราะว่าหม้อน้ำมีเนียมมันจะค่อนข้างราคาสูงกว่าหม้อน้ำปกติทั่วไปนะฮะทำให้คันนี้เนี่ยหมดห่วงเรื่องความร้อนนะครับ นี่นะครับ เส้นสายรายละเอียด มีลิ้นชายล่างด้วยนะครับคันนี้เนี่ยช่วงล่างจะค่อนข้างกระด้างนะครับ เพราะว่าได้ถูกตัดสปริงโชคออกไปนะฮะ อารมณ์ก็คล้ายๆนั่งเกวียน แต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่ามันก็ไม่เชิงกับนั่งเกวียนเอาละนี่นะครับ ตรงนี้มีออกแตกๆด้วยนะครับ ก็ชี้ให้ดูเลยนะครับตอนตัดสินใจนะครับ ราคาแค่สองหมื่นเก้าพันสี่เพิ่งขาดไปนะครับสองมิยอนะคันนี้มีประกันชั้นสามอยู่ ถ้าจะทำก็สามารถต่อได้ด้วยนะครับสองหมื่นเก้าต่อรองได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาจากช่อง BigChorn ที วี ก็ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ เช่นเคย ได้เอาไปใช้กันอ่าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันดีกว่า นี่นะครับ เปิดท้ายมาก็จะค่อนข้างโล่งนะครับถังแก๊สเป็นมัลติวาลนะครับ เป็นถังแก๊สรุ่นใหม่แล้วนะฮะก็ภายนอกดูสวยงามทีเดียวนะครับ เป็นคลาสสิกได้เลย คันนี้นะฮะ เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง แต่ถ้ารถไหลแล้วก็โอเค เอาล่ะ ไม่มีอะไร โอเคครับสำหรับคนที่อยากได้หาไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ สามารถดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับ หรือว่าแถวอ้อมน้อยนะฮะสามพราน สีสันโดยรวมยังดูดีนะครับ อาจจะมีแตกๆนิดนึง นะครับ ถ้าใครหารถใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แค่ สองหมื่นเก้าพัน ต่อรองกันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลดให้ คันนี้แอร์เย็นมากด้วย เดินทางไกลไปชะอำได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเป็นเซลล์นะครับ เคยขับออกทริปไปชะอำ และเขาก็ใช้วิ่งงานอยู่ด้วยฮะ ตอนนี้ไปออกรถใหม่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เอาละ ไม่มีอะไรแล้ว งั้นวันนี้ช่อง BigChorn ที วี นะครับ ก็ขอลาไปก่อน ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝาก นิสสัน บี สิบเอ็ด ซันนี่ ไว้ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ ไม่จบ จะลากันไปได้ยังไงในเมื่อยังไม่ถ่ายคลิปตอนขับให้ดูเลย เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ โอเค ช่วงล่างก็จะมี ค่อนข้างกระด้างหน่อยนะครับ เพราะว่าตัดสปริงโหลด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ การเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างดีนะครับ โอ้แต่บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก หนาวสุด โอเค ลาไปของจริงแล้ว สวัสดีครับ